วันนี้ผมมาสัมภาษณ์นะครับ แขกพิเศษของเรานะครับ ก็คือคุณล่าหรือพี่ล่าของเราพี่ศรีไพรของเรานั่นเองครับ กับสวนที่นี่สวนชื่อว่าอะไรนะครับ พี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวนพี่ชื่ออะไรนะครับ
บ้านสวนพอเพียงค่ะ
ครับคำถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงมาตัดสินใจทำโกโก้ครับพี่ครับ
อ๋อ โกโก้เป็นไม้ป่า เป็นไม้ป่า
ฮะ
เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ฮะ
ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมสูงมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ราคาก็สูงด้วยค่ะ
ฮะ
แล้วมันเป็นเอ่อต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมาก แล้วมันออกทุกฤดูกาลค่ะ
อืม
มันออกตลอดเวลา เห็นไหมคะ
อืม
อย่างที่อย่างที่เห็นก็คือมีลูกด้วย
อย่างที่เห็นนี้นะครับ
มีดอกด้วย
โอ้โห
อันนี้ลูกเล็ก ลูกใหญ่ ลูกโต แล้วมันก็
อันนี้ลูกใหญ่มากเลยฮะ
มันเก็บได้ตลอดเวลาค่ะเก็บ
เก็บได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ
เก็บได้ตลอดเวลา เก็บได้ทุกเดือน
อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์อะไรครับพี่ครับ
สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด ค่ะ
สายพันธุ์ยุสิบแปดนี่มันมาจากไหน
ค่ะ ยู เอฟ จะมาจากฟิลิปปินส์ค่ะใช่ค่ะ
ฟิลิปปินส์นะ ถ้าเห็นข้างหลังผมมันจะมีลูกกลมๆด้วย พี่พาพาไปดูหน่อยอันนี้ลูกสีแดงใช่ไหมพี่โอ้โหใหญ่มาก
มันจะมี ลูกกลมๆด้วย ลูกสีแดงค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อลูก
แล้วก็มีลูกกลมๆ
ลูกกลมๆด้วย อันนี้ก็อีกอีกสายพันธุ์หนึ่งว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าเป็นคนละลูก
เป็นสายพันธุ์เดียวกันค่ะ
สายพันธุ์เดียวกันนะ
สายพันธุ์เดียวกันนะคะ
แต่ว่าลักษณะของมันเนี่ยลูกกลมเนาะ
ใช่ค่ะนี่เป็นลูกกลมๆค่ะ
ครับ โอ้โห พี่น้องครับ มันขึ้นตั้งแต่โคนเนี่ยครับ โอ้โห มันนับหนักน่าจะเยอะมา พี่ล่าครับ
ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ที่ตัดสินใจทำโกโก้เนี่ยเพราะอะไรครับ
ตัดสินใจทำโกโก้เพราะว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เป็นที่นิยมกำลังเป็นที่นิยมค่ะ แล้วมันสามารถแปรรูปได้ด้วยค่ะ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ขายฝักเป็นเป็นลูกผลสดนี้นะคะ แล้วเราก็มาแปรรูปเป็นช็อกโกแลตค่ะ
อืม
เป็นช็อกโกแลต
อืม
เป็นเครื่องสำอาง เป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ อย่างอย่างที่เอ่อตอนนี้เขาก็เป็นที่นิยมกันค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เลี้ยงง่ายมากค่ะ มันไม่ มันไม่มีแมลงรบกวนมันเท่าไหร่นะคะ
เออ
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ไม่ชอบปุ๋ยเคมีด้วยนะคะเท่าที่ดูเพราะว่าตั้งแต่ปลูกมันมาเนี่ยก็คือเอาปุ๋ยคอกใส่อย่างเดียวค่ะ
อื ม ครับ
แล้วก็ใช้ศาสตร์พระราชาเข้ามาช่วยก็คือการห่มดิน
คำถามว่าทำไมพี่ถึงมาทำเกษตรครับ
เอ่อพี่ตกงานจากวิกฤตโควิดอะจากวิกฤตโควิดเพราะว่า
<laughs> ตกงาน เออ
เอ่อพอโควิดมาเอ่องานที่พี่ทำอยู่เป็นงานด้านบริการค่ะดูแลของศูนย์การค้าของโรงแรมซึ่งมันได้รับผลกระทบ
อ่ะ อื
เยอะอยู่แล้วค่ะ
ม อ่ะ
ทีนี้เนี่ยพอตัดสินใจออกก็เพราะตัดสินใจลาออกมาเนี่ยเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยเราจะไปปลูกอะไร
อ่า
ลำไยก็ถูกมะม่วงก็ถูกใช่ไหมคะมีโกโก้อย่างเดียวเท่านั้นที่ตอบโจทย์ได้
อืม เออ
ตอบโจทย์คนที่ไม่ใช่เกษตรกร
เออ
ตัวจริงก็คือเป็นเกษตรกรมือใหม่ซึ่งอันเนี้ยปลูกง่ายมากแล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วเราชอบเอ่อศึกษาเรื่องศาสตร์พระราชาเอาศาสตร์พระราชาเข้ามาช่วย
เออ เออ เออ
เอ่อมันเป็นพืชที่ปลูกได้กับพืชทุกๆชนิดค่ะปลูกแซมก็ได้ปลูกอันเป็นพื้นที่อันอิงกันอย่างเงี้ยค่ะพึ่งพิงกันค่ะ
อืม ก็เห็นในสวนพี่นี่มีหลายอย่างมากเลยมีอะไรมั่งครับเนี่ย
มีหลายอย่างมากเลยค่ะมีอันนี้มีมะเขือเทศมีพริกด้วยนะคะ
โอ้โห อันนี้มะเขือเทศนะครับ
มีพริกค่ะ
โอ้พริกด้วย
มีพริก
โอ้พริก
มีหลายอย่างค่ะนะคะ
โอ้พริกใหญ่ พริกเยอะเลยนะฮะ
มีมะเขือ ค่ะ
แสดงว่าโอ้มะเขือก็มีพี่น้องครับมะเขือก็มี
ใช่ค่ะ เพราะเราปลูกใต้ต้นโกโก้เนี่ยเราก็ปลูกได้ทุกอย่างค่ะเราปลูกได้ทุกอย่างซึ่ง
นะ ปลูกได้ทุกอย่างเลย อันนี้ใช่ไหมครับเรียกว่าการห่มดิน
ใช่ค่ะอันนี้คือการห่มดินค่ะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเอ่อถ้าเราปลูกเนี่ยเห็นไหมคะพริกมันก็ยังงามเห็นไหมคะ
ฮะ ห่มดินแบบเนี้ย นะ โอ้พริกก็งามมากเลยนะ
ใช่ค่ะ พริกมันก็งามดอกก็แล้วปลูกดอกก็ได้เนี่ยปลูกไม้ประดับ
งามมาก ปลูกไม้ดงไม้ดอกปลูกได้ทุกอย่างเลย
คือคือปลูกทุกอย่างอยู่คู่กับเขาอะค่ะ
เออ
แล้วระบบนิเวศมันจะดูแลกันเองใช่ค่ะมันจะทำ
อืมมันสามารถดูแลกันได้
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นธนาคารของอากาศได้ด้วยนะในความ
โอ้ธนาคารอากาศสุดยอดเลยเรียก
ใช่ สิ่งแวดล้อม
ครับ
มันดูแลสิ่งแวดล้อมมันจะทำให้ลดโลกร้อนได้ด้วยเห็นไหมคะเราอยู่ในร่มนะคะ
ลดโลกร้อนได้ด้วย โอ้ไม่น่าเชื่อนะคือโกโก้พี่ปลูกโกโก้มากี่ปีแล้วเนี่ย
เออ ใช่ ยังไม่ถึงสองปีเลยค่ะ
สามสองปี
ใช่
และต้นมาท่วมหัวพี่ในขนาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะมันโตแล้วมันมัน
โห โตเร็วมาก
มันเป็นต้นไม้ที่น่ารักมากเห็นไหมคะมัน
น่ารักมากเลยนะ
ดอกมันก็สวยสวยไหมคะเนี่ยเนี่ยดอกมันก็สวยค่ะลูกมันก็สวยค่ะเนี่ยมันออกตั้งแต่ต้นนี้มาเลย
ดอกก็สวยด้วยโอ้โห นี่ดอกมันนะครับพี่น้องครับ นี่คือดอกโกโก้ ปัตตา
เห็นไหมคะ
ดูนะพี่น้องครับมันออก <laughs> น่าอิจฉา น่าอิจฉามาเหลือเกิน นะ
เนี่ย
โอ้โกโก้มาทำบุญด้วยอะไรเนี่ยมีลูกดกมากเลย โอเคแล้วพี่ครับแล้วก็ช่วยเอ่อเขาเรียกอะไรนะ แรงบันดาลใจของพี่ที่มาทำเกษตรเนี่ย คือยังไง
แรงบันดาลใจจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามเรื่องแรงบันดาลใจอ่ะก็คือคำว่าพึ่งพาตัวเองมาก่อนค่ะคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงต้องมาก่อนถูกไหมคะ
เออ อืม อืม ฮะ
การปลูกโกโก้มันเป็น พืชชนิดเดียวที่สามารถเอาศาสตร์พระราชาเข้ามาปรับใช้ได้
เออ อืม
ค่ะแล้วมันก็พึ่งพาตัวเองได้ด้วย
ครับ
มันเป็นก็คืออย่างที่ศาสตร์พระราชามองอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าเราขายผลมันไม่ได้เราก็มาแปรรูปได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ต้องการเคมีเลยอันนี้นะคะมันไม่ชอบเคมีเราปลูกแล้วเราก็ลดต้นทุนเราได้ด้วยค่ะ
เออ อ่า อ่า เออ ครับ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อปุ๋ยราคาแพงๆเห็นไหมคะปุ๋ยมันแพงมากตอนเนี้ยปุ๋ยกระสอบละ
อืม ใช่ใช่
ตั้งพันกว่าบาทแต่เราอ่ะไม่ต้อง เราซื้อ ปุ๋ยที่เราซื้อมากระสอบละยี่สิบห้า
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะเราใส่ได้ตั้งห้าต้นอ่ะ
ฮะ
ปีหนึ่งใส่หนเดียวเองค่ะ
ปีละหน
ปีละหนค่ะปีละหนเดียวนอกนั้นเราก็ใช้วิธีห่มดินตามศาสตร์พระราชาเลย
ฟาด ห่มดินเนาะ ครับ
ค่ะแล้วมันก็จะทำให้บ้านเราก็น่าอยู่สวนเราก็น่าอยู่ค่ะมันลดโลกร้อนได้ด้วย
ครับช่วย
นี่ก็ดูแลได้ค่ะ
ช่วยแบ่งปันเรื่องเอ่อความมั่นใจหน่อยว่าถ้าวันนี้วิกฤต เศรษฐกิจแบบนี้วิกฤตโรคระบาดแบบนี้เนี่ยเกษตรกรที่บางคนอาจจะยัง
ค่ะ
อาจจะหางานไม่ได้หรือมีที่ดินอยู่แล้วเนี่ย พืชทางเลือกโกโก้เนี่ยมันดียังไง
มันดี